สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้หมอรวย มาเล่าความฝันของหมอรวยเองนะครับพอดีหมอรวยฝันดีนะพี่น้องนะครับ ฝันดีจนได้เอามาแบ่งปันนะครับ ส่วนใหญ่หมอรวยฝัน เห็นหลวงพ่อองค์นี้น้ำใดนะครับ เลขมักจะออกตัวนี้นะครับก็เลยได้เอามาแบ่งปันนะครับ ล่าสุดที่ฝันเกี่ยวกับหลวงพ่อนะครับ ฝันเห็นเพิ่นนี่รู้สึกว่า ในงวดใดนะครับจำว่าใดนะครับ แต่ว่า รู้สึกว่าบ่ออก หวยรัฐบาลนะครับ ไปออกฮานอย รู้สึกว่าจะทั้งพิเศษทั้งอัน ปกตินะครับ ออกทั้ง ออกรู้สึกว่าจะออกทั้งสองฮานอยเลยนะครับมื้อนั้นนะครับ แต่เราไปงวดมือรัฐบาลออกนะครับ ปกติแล้ว ให้ฝันนำได้มักจะว่าพลาดนะครับให้พลาดหวยหนึ่งออกหวยหนึ่งแทนนะครับสำหรับ ฝันเห็นหลวงปู่นะครับก็สำหรับพี่น้องผู้คนอยากเล่นนะครับ รัฐบาลไทยนะครับหวยเพื่อนบ้าน สา สามารถเอามาเล่นได้นะครับ ในมือนี้นะครับ เด้อนะครับ เพราะว่าหมอรวยฝันเห็นเพิ่นนำได้มักจะ มีโชคนะครับ ก็สำหรับความฝันในฟังนะครับ มีสองความฝันนะครับ ฝันแรกนะครับหมอรวยฝันเห็นว่า มี หมอรวยนะครับพ่อกับแม่ นะครับ กับพี่ชายหรือยังไงนะครับ ประมาณสามสี่คน แล้วก็มีทางบ้านแม่กองนะครับ บ้านแม่กองนี่สามีนะครับ แม่กองกับลูกชายเพิ่นหนารุ่นนะครับ สามสี่คนด้วยกันนะครับ เพิ่นมาทะเลาะนะครับ มา หาเรื่องนะครับ ว่า บ้านหมอรวยไปเอาแสลงเพิ่นนะครับแสลงงัดตะปูนะครับ พอดีเนี่ยเป็นแสลงของหมอรวยนะครับ ในฝันนะครับ เพิ่นกับพากันจมจมเพิ่นก็เขามาบ้านหมอรวยนะครับแล้วมาจมให้ว่าหมอรวยกับพ่อกับแม่เนี่ยพากันมาลักของเพิ่นนะครับ กะเถียงกันนะครับสู้ในกันนะครับ รู้สึกว่า เถียงแต่ว่าเหล็กแสลงเนี่ยเป็นของหมอรวยนะครับ ก็เลยว่าเฮ้ย เจ้าอย่ามาเถียงแสลงข่อยจังได๋เนาะซั่นนะครับ ไอ้ผู้เจ้าอย่ามาเถียงกับปานนี้ข่อยสิแจ้งตำรวจจับผู้เจ้าเด้นะครับ ในความฝันนะครับ เถียงกันนะครับผิดกันเลยนะครับบักร้ายเลยนะครับเทิงเงิน ไทยเฮียนแม่กองและทั้ง ไทยบ้านหมอรวยนะครับทะเลาะกันนะครับ ในความฝันมีทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ มีหลายคนนะครับ ส่วนใหญ่จะฝันสีมักจะเป็นแปดเก้านะครับ แต่ว่าแปดเก้าเอาแปดเก้าออกไปแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ แต่มีพ่อมีแม่หมอรวยฝันน้ำแดงมักเป็นแปดเก้านะครับ แต่ว่า ให้มันออกไปแล้วหมอรวยก็สิตีว่าเป็นเลขบ้านนะครับ บ้านหมอรวยก็เป็นบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองหมู่สามนะครับ หมอรวยตีเลขบ้านหมอรวยนะครับ เลขบ้านหมอรวยนี่คือ หนึ่งศูนย์สอง หมู่สามนะครับ เน้นก็สิเน้นสองศูนย์เนาะ สองศูนย์ ศูนย์สอง สองสาม สามศูนย์ออกไปแล้วนะครับ เอาก็ตีประมาณนี้นะพี่น้องนะครับหนึ่ง หนึ่งศูนย์ เอานะครับบอลกตีให้ เป็น ศูนย์สองสองศูนย์นะครับตัวเน้นนะครับเลข ความฝันแล้วก็สองสามนะครับ แล้วก็มีฝันมือขึ้นล่าสุดเลยนะครับฝันล่าสุดฝันมือขึ้นนี่นะครับ ฝันก่อนวันศีลมื้อนี้นะครับ ฝันว่าเห็นหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อ องค์อยู่ผู้นะครับที่หมอรวยไปทำบุญเพิ่นประจำนะครับทางมุกดาหาร ฝันเห็นหลวงปู่นะครับแล้วก็มีไส้เดือนนี่เต็มพื้นนะมันจะไส้เดือนหมอรวยก็ได้ ขาเคลียร์นะมันหลายๆเลยนะครับขาเคลียร์ไส้เดือนเลยนะครับ แล้วก็มาฝัน ในคืนที่ ในคืนที่ฝัน ก้อนแม่กองนะครับมีฝันว่าเห็นมดแดงนะครับเต็มกบม่วงอยู่ แดงจึ้งครึ่งนะครับแล้วมือแง่เบิ่งอยู่นะครับแต่บ่กัดนะครับแล้วก็มาฝัน เกี่ยวกับ แม่กองต่อเลยนะครับในมื้อนั้นนะครับ แล้วก็มีมื้อคืนเนี่ยครับที่ฝันเกี่ยวหลวงปู่นะฝันเห็นหลวงปู่แล้วก็ เห็นไส้เดือนบักหลายเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าสิเป็นอย่างน้อนะครับไส้เดือนเนี่ย ตามหลักแล้วหมอเลยก็ตีไส้เดือนเป็นหนึ่งนะพี่น้อง หลวงปู่ตีเป็นเก้าหมอเลยตีว่าเก้าหนึ่งนะครับ ให้ตีเด้ให้ตีนะครับตีเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับฝันเห็นหลวงปู่ลำไดมาออกเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝันต่อกันแล้วก็ฝันเห็นหลวงปู่อีกองค์หนึ่งนะครับอยู่ทาง อากาศอำนวยคือกันนะครับเป็นพระผู้ใหญ่คือกันเป็นผู้คน มีคุณธรรมสูงนะครับ ถึงสององค์นะครับ หมอรวยคิดว่างวดนี้ก็จะเป็น คือฝันเห็นแตะพระนะครับ ก็สิเป็นเก้าเจ็ดเก้าแปดนี่นะครับ เก้าเจ็ด เก้าแปด อืมหนึ่งสองนะพี่น้องนะครับ ถ้านายฝันว่ามีหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งเด้อนะครับ เห็นไส้เดือนเนี่ยนะครับ ฝันเห็นไส้เดือนเนี่ยว่าจะมีโชคนะครับมีโชคลาภเสียงโชคลาภดีนะครับ หมอรวยกตีหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวนะครับ ฝันเห็นหลวงปู่เห็นไส้เดือนเนาะนะครับ เอานะครับหมอรวยก็สรุปเลยเด้อพี่น้องนะครับ หมอรวยฝันนะครับว่า ทะเลาะกันนะครับกับซุ่มกับแม่กองนะครับกับไทบ้านเพิ่นนะครับทะเลาะกันอยู่บ้านหมอรวยนะครับหมอรวยก็ตีให้หนึ่งศูนย์สองหมู่สามนะครับ ก็ตัดให้สองศูนย์ศูนย์สองเด้อพี่น้องกับสองสาม ส่วนความฝัน ต่อมือต่อมานะครับมาฝันเห็นหลวงปู่ใหญ่นะครับอยู่มุกดาหารแต่เห็นไส้เดือนเต็มนะครับเดี๋ยวขาเคลียร์ได้เคลียร์นะครับ แล้วก็ต่อจากฝันหลวงปู่กับต่อใส่กันในคืนเดียวกันเลยครับฝันให้ หลวงปู่ใหญ่อีกองค์หนึ่งนะครับอยู่ทาง อยู่ทางไอ้ วานอนนะครับ กับ กับมาฝันเห็นเพิ่นนะครับ ส่วนใหญ่หมอรวยฝันเห็นพระผู้ใหญ่ฝันเห็น พระผู้เพิ่นมีคุณธรรมแล้วนะครับ มักจะเป็นเก้าเจ็ดนะครับกับเก้าหนึ่งนะครับส่วนทำนายฝันเห็นไส้เดือนเนี่ยหมอรวยเห็นว่า เบิ่งในตำราทำนายฝันครับมีหนึ่งหนึ่งแล้วก็ หนึ่งสองนะครับ แล้วก็หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ อันนี้เป็น ตัวเลขในทำนายฝันนะครับ ที่ว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับแต่ว่าให้หมอรวยฝันเห็นพระผู้ใหญ่พระผู้ในคุณธรรมแล้วนะครับ มักจะเป็น เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเด้อพี่น้องครับกับสรุปว่า ในที่หมอรวยลงในมือนี้นะครับมีสองความฝันนะครับ เป็นฝัน แรกนะครับ คือขึ้นแม่กองกับฝันเห็นมดแดงนะครับแล้วก็มีขึ้นสองในฝันเห็นพระผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็มี ไส้เดือนนะครับ แล้วก็ ฝันเห็นพระผู้ใหญ่อยู่ผู้หนึ่งทางวานอนนะครับ ก็เป็นฝันเดียวมือเดียวกันในคืนที่สองนะครับ ก็สรุปแนวทางของหมอรวยกับประมาณนี้นะครับสำหรับ เลขความฝันล่าสุดของหมอรวยเด้อพี่น้องนะครับผู้ใดอยาก เสี่ยงโชคก็สามารถเล่นได้ทั้งหวย รัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับแล้วก็อย่าลืม พี่น้องฟังเล่าวแรกนี้นะครับเพราะว่า กับบ่แน่นะครับเพราะว่า ขึ้นมากอยู่นะครับหมอรวยก็ขึ้นว่าสิไปเที่ยวฟังลาวคือกันมื้อนี้นะครับ ผู้ใดอยากเล่นก็ตามนั้นเลยนะครับสำหรับเพื่อนบ้านฟังลาว แรงนี้นะครับ แล้วก็ มีเลขรัฐบาลไทยแหละพี่น้องนะครับแต่ว่าก็ อย่าลืมรัฐบาลไทยเด้อนะครับพี่น้องครับหมอรวยฝันเห็นหลวงปู่ดำใด มักจะมีโชคนะครับบ่เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดนะครับแต่ว่าในฝันมีไส้เดือนนำหมอรวยก็เลยลงหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งหนึ่งศูนย์กับบ้านเลขที่หมอรวยนะครับ เอานะครับหมอรวยขอบคุณหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมโดยดีเสมอมานะครับ ก็มีเขามีรุดนะพี่น้องเนาะนะครับ งวดผ่านก็ฝันดีครับหมอรวยก็ถือว่าได้อยู่นะครับแต่ว่า บ่ได้ลงช่องนะครับเนื่องจาก อย่างไรนะครับหมอรวยยากงานศพของพ่อพระอาจารย์นะครับเสียชีวิตได้ไปซอยงานเปิดทางนครพนมนะครับ ก็ถือว่าฝันดีอยู่ได้พี่น้องนะครับก็ฝันได้ตัวเลขอยู่ก็บ่ได้ซื้อกันล่ะครับผู้ผู้ฝันก็ได้ฝันได้ดีอยู่ฝันเขาอยู่แต่ว่า เปลี่ยนใจโค้งสุดท้ายนะครับเอานะครับมื้อนี้ฝันดีแล้วนะครับมาแบ่งปัน ให้โชคให้มันกันผู้สู่คนนะครับสำหรับความฝันของหมอรวยเอามาแบ่งปันนะครับ ฝันแบบนี้ถือว่าฝันดีพี่น้องนะครับสังเกตแล้วทั้งสองมือนะครับมีแต่ฝันดีๆนะพี่น้องเนาะ ฝันในเห็นมดแดงหลายๆนะมือแง่บ่กัดนะครับ นี่แต่ห้างมดแดงนะครับแล้วก็มาฝันเห็น แม่กอง กับบ้านหมอรวยนะครับทั้งมีทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งสองฝั่งนะครับทะเลาะกันนะครับ มันก็ออกเก้าแปดไปแล้วนะครับธรรมดาเห็นพ่อเห็นแม่มักเป็นเก้าแปดแต่ว่ามันเพิ่งออกไปแล้วหมอรวยก็เลยตีบ้านเลขที่เลยครับหนึ่งศูนย์สองหมู่สามนะครับก็ตัดที่สองศูนย์ศูนย์สอง สองสามนะครับ แล้วก็ฝันเห็นหลวงพ่อนะครับ ฝันเห็นหลวงพ่อ หลวงปู่ใหญ่ทั้ง มุกดาหารนะครับ เห็นเพิ่นนับใดมักเป็นเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับ แล้วก็ในความฝันมีไส้เดือนเต็มพื้นฝนตกนะครับมีแต่ไส้เดือนนะครับก็ได้ตีนเคียนะครับเท้าเคียละนะครับ ก็ตีไส้เดือนน้ำนั่นคือหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ เป็นแนวทางในวันนี้ ในความฝันของหมอรวย ขอขอบคุณหลายๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม นะครับ ขอให้โชคให้หมานสุขสุขคนนะครับ ผู้ใด มีโชคกันลำลำรวยๆกันนะครับเด้อนะครับหมอรวยขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม ตลอดนะครับ ทุกท่านทุกคนทั้งทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ